สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศไทยประสบภาวะภัยแล้งครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พายุช้างสารเคลื่อนตัวจากประเทศลาวเข้าถล่มไทยสร้างความเสียหายไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า จังหวัด ปีนี้ฝนตกหนักมาตั้งแต่เดือนเมษายนเร็วกว่าปีก่อนๆท่วมขังนาข้าวกว่าหมื่นไร่ของสุพรรณบุรี ความผันผวนทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในรอบไม่กี่ปีมานี้สร้างความหวั่นวิตกว่านี่อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเวลานี้โลกร้อนเดินทางมาถึงเมืองไทย ในรอบ สามสิบ ปีมานี้ชาวบ้านขุนสมุทรจีนที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ หลายคนย้ายบ้านมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง ต้นเหตุก็คือน้ำกัดเซาะกลืนพื้นที่ชายฝั่งของหมู่บ้านหายไปมากกว่าหนึ่งกิโลเมตร
สมัยก่อนนี้แผ่นดินเนี่ยมันสูงมันสูงน้ำท่วมไม่ถึงน้ำแบบเข้ามาปะทะตลิ่งก็จะลงก็จะเข้าคลองเข้าอ่าวโดย ใช้ระยะเวลา สองสาม ชั่วโมงก็จะลงไปตาม ตามเวลาตามกาลเวลาที่ขึ้นลงตามปกติแต่ต่อมามันมันพังเข้ามาใกล้ใกล้โดยที่แบบมันซึมมาเรื่อยๆมันซึมลึกมาซึมมันจนกินเข้ามาจนย้ายบ้านกันเป็นสิบสิบครั้ง คนอายุเจ็ดสิบฝ่าย้ายถึงเก้าครั้งสิบครั้งรุ่นอย่างรุ่นฉันอยู่กับพ่อแม่มาห้าครั้งของตัวเองก็สามครั้งแล้วเข้าไปแปดแล้วเนี่ย
แนวเสาไฟฟ้าแสดงว่าบริเวณนี้เคยเป็นถนนของหมู่บ้านมาก่อน โบสถ์ของวัดขุนสมุทราวาสเป็นอนุสรณ์ยืนยันว่าบริเวณนี้เคยเป็นแผ่นดินเป็นชุมชนก่อนที่จะกลายเป็นผืนน้ำ นักธรณีวิทยาพบว่าบริเวณบ้านขุนสมุทรจีนเป็นจุดที่มีปัญหาการกัดเซาะพื้นที่ชายฝั่งรุนแรงที่สุดในประเทศไทย และสันนิษฐานว่าเกิดจากคลื่นลมในทะเลที่รุนแรงขึ้นพัดพาเอาตะกอนโคลนหรือทรายออกจากแนวชายฝั่งทะเลมากกว่าที่เคยเป็น สาเหตุหนึ่งก็คือปริมาณดินตะกอนที่เคยไหลลงมาสู่ชายฝั่งลดลงเพราะการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ในพื้นที่ต้นน้ำและยังเกิดจากตัวชาวบ้านเองเปลี่ยนพื้นที่ป่าชายเลนเป็นนากุ้ง เมื่อไม่มีแนวป้องกันคลื่นลมตามธรรมชาติ ชายฝั่งทะเลจึงถูกกัดเซาะได้ง่ายรวมทั้งการสูบน้ำบาดาลจนแผ่นดินทรุด แต่มีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งที่นักวิชาการให้ความสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือเพราะว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียส เมื่อโลกร้อนขึ้นทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลายอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น อุณหภูมิและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นยิ่งร้อนจัด ลมมรสุมก็จะเกิดบ่อยขึ้น และยิ่งพัดแรงขึ้น คลื่นลมรุนแรงขึ้นนี่เอง ที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นต้นเหตุสำคัญทำให้ปัญหาการกัดเซาะพื้นที่ชายฝั่งทะเลของประเทศไทยรุนแรงขึ้น วันนี้โลกร้อนที่เคยเป็นข่าวในต่างประเทศจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวคนไทยอีกต่อไป เพราะอะไรโลกของเราจึงร้อนขึ้น ปกติแล้วในชั้นบรรยากาศของโลกประกอบไปด้วยไอน้ำและก๊าซชนิดต่างๆห่อหุ้มโลกของเราไว้ ก๊าซเหล่านี้ช่วยกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์บางส่วน ทำให้โลกของเราไม่ร้อนจัดหรือเย็นจัด มีอุณหภูมิเหมาะสมพอที่จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ แต่ปัจจุบันชั้นบรรยากาศของโลกกำลังไม่ปกติ สาเหตุคือปรากฏการณ์เรือนกระจกซึ่งเกิดจากก๊าซหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนและไนตรัสออกไซด์ที่เรียกรวมๆกันว่าก๊าซเรือนกระจก การเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้ทำให้สมดุลของพลังงานในบรรยากาศโลกเปลี่ยนแปลงและทำให้อุณหภูมิของโลกร้อนขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราต้องยอมรับว่า เราเป็นต้นเหตุของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกในครั้งนี้ และเรากำลังได้รับผลกระทบนั้นอย่างรุนแรงมากกว่าที่เราจินตนาการเอาไว้ สำหรับเมืองไทยผลกระทบของภาวะโลกร้อนไม่ได้มาถึงเฉพาะที่บ้านขุนสมุทรจีนจังหวัดสมุทรปราการเท่านั้นยังมีอีกหลายพื้นที่กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์นี้ เพราะภาวะโลกร้อนไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่สภาพภูมิอากาศของโลกค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาอย่างช้าๆและต่อเนื่อง ไม่ได้เป็นไปตามกลไกของธรรมชาติแต่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งหรือประเทศใดประเทศหนึ่ง และปัจจุบัน วิกฤตการณ์โลกร้อนกำลังย้อนกลับมาเป็นภัยคุกคามการดำรงชีวิตของมนุษย์ในทุกพื้นที่ ซึ่งเราไม่สามารถหลีกหนีหรือหลีกเลี่ยงได้ ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบ ทุกวันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยของผิวโลกเพิ่มขึ้นกว่าเมื่อร้อยปีก่อนหนึ่งองศา ตัวเลขนี้อาจดูเล็กน้อยสำหรับเมืองร้อนอย่างประเทศไทย ความจริงแล้วอุณหภูมิที่สูงขึ้นไม่ได้หมายความแค่ว่าเราจะร้อนขึ้นเท่านั้น แต่อุณหภูมิที่สูงขึ้นกำลังทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมายที่เราอาจคาดไม่ถึง นี่คือภาพภูเขาคิลิมันจาโรของประเทศแทนซาเนียทวีปแอฟริกา ในวันที่ปกคลุมไปด้วยหิมะและธารน้ำแข็ง สามสิบ ปีให้หลังธารน้ำแข็งและหิมะที่เคยมีลดน้อยลงจนเรียกได้ว่าละลาย